ตรงตัวอีกแล้ว เรียงให้แล้ว
ใช่
ง่ายอะไรขนาดนี้ จริงๆตอนแรกพี่ก็ตอบเองได้แล้วในเหตุผลข้างหลังใช่ไหมคะว่าอยากจะใช้แบบใช้เวลากับครอบครัวนู่นนี่นั่นซึ่งเราก็ไปก๊อปตัดแปะมาจากประโยคอื่นนำมาใช้เห็นปะเนี่ยถึงบอกว่าปุ๊กยังไม่ทันสอนจบเล่มอ่ะพี่สามารถตัดแปะจากคำถามคำตอบอันที่เราเรียนมาแล้ว
เริ่ม ใช่ ที่ผ่านมา
เอามาใส่ได้ใช่สมมติปุ๊กแบบว่าโอเคส่งสอบเลยพอแล้วยังไม่ต้องเรียนจบแล้วอ่ะไปสอบพี่ก็ยังมีอะไรที่สามารถเอาไปใช้เห็นปะเนี่ยหมดแล้วเนี่ยเอาไปใช้ประกอบตัดแปะ
เอามาตอบ ใช่
หยิบคำตอบตรงนั้นมาลองใส่ตรงนี้นี่ไงจริงๆพี่ใส่ได้แล้วนะแต่ปุ๊กบอกว่าไม่เอา
จะเอาคำอื่น
สอนเพิ่มใช่สอนเพิ่ม
แต่ใช่ใช่บางทีมันจะได้จำอื่นเราจะมาจำแต่อันเดิมเราจะได้แบบว่า
อืม ใช่ มีลูกเล่นมากขึ้นใช่และประโยคตรงเนี้ยเราก็เอาไปตัดแปะในสิ่งอะไรอย่างอื่นถึงลืมแม้กระทั่งในชีวิตจริงในอนาคตแบบเราไม่ต้องไปเหมือนแบบหวังแต่แค่จะสอบอย่างเดียวเนาะเราก็ต้องมองอนาคตไกลๆด้วยเนาะประโยคเหล่านี้ค่ะเราสามารถเอาเก็บไปใช้แล้วก็ไปพูดในชีวิตจริงๆเลยของเราเองตอนอยู่อังกฤษด้วยก็ได้
มันจะได้มีประโยคเพิ่มขึ้นใช่ ใช่
เออ
เหมือนมันเรียงคำให้เราได้เนี่ย
อืม
จริงมันเหมือนมันง่ายขึ้นมาอีก step หนึ่งที่เรา
มันทำให้ง่ายก็ได้แต่ถามว่าทำให้ยากได้ไหมทำให้ยากก็ได้แต่ทำไมแต่ครูอยากให้เรา
อืม
มีจุดเริ่มต้นที่ชอบภาษาอังกฤษแล้วคิดว่ามันง่ายก่อนถ้าแบบคิดว่ามันยากปุ๊บแบบโอ้โหไม่อยากจะเริ่มเลยเว้ยกูเลิกสอบดีกว่าเว้ยให้อย่างนี้
ใช่
<laughs> ถูกปะเออเราอยากจะให้คนเรียนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากนี่หว่าแล้วกูไปอยู่ไหนมาวะ
ใช่จริง จริง ใช่เราน่าจะได้นะ
ใช่แบบไปอยู่ไหนมาวะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบมีกำลังใจในการเรียนอะไรเงี้ยเออเพียงแค่แบบ
ใช่จริง